เดี๋ยวนี้สองทีมยืนขึ้นหลังครับ
ขอเชิญตัวแทน ทีมแม่แตงรุ่นทั่วไปนะครับทีมแม่แตงทีมนาคราช
ต่อไปเป็นการแข่งขันเซปัคตะกร้อสันทรายคัพครั้งที่ 13นะครับระหว่างทีมแกนบินเอเชียพบกับน้องจอยเป็นการชิงที่1 ใน
และจิรพัฒน์ซีนะครับมาจับฉลากก่อนนะครับเพราะว่ามีคะแนนเท่ากัน 3 ทีมนี้เชิญที่
3 นะครับผลข้างเคียง
โต๊ะกรรมการครับ
แกนบินเอเชียส่งลูกเล่นลงสนามครับ
ในการส่งครับ13-8
สองทีมพร้อม 0-0
ของสุบาได้แต้ม
แกนบินเอเชียได้แต้ม
13-9
1-0
ของสุบาได้แต้ม
แกนบินเอเชียได้แต้ม
13-10
2-0
ของสุบาได้แต้มเปลี่ยนส่งครับ
น้องจอยได้แต้ม
11-13
1-2น้องจอยได้แต้ม
อาจารย์ดีได้แต้ม
2 เท่า
อีกแต้มเกม
เชิญตัวแทนทีม
11-14
แม่แตง ทีมจิรพัฒน์ซีนะครับ
น้องจอยได้แต้ม
ที่โต๊ะกรรมการครับเชิญครับ
ของสุบาได้แต้ม
3-2
12-14
ทีนี้เราจะจับกำกับก่อนเนาะว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับอันนี้รอบนี้เป็นการจับ
น้องจอยได้แต้ม
ลำดับเฉยๆนะครับ
ของสุบาได้แต้มเปลี่ยนส่งครับ
จิรพัฒน์ก่อนนะครับ
เปลี่ยนครับทีมสัญญาของเวลานอก
2-4 น้องจอยได้แต้ม
ลำดับนะครับทีมจิรพัฒน์ได้ลำดับที่หนึ่งนะครับ ทีม นาคราชได้ลำดับสองแล้วทีมแม่แตงได้ลำดับสาม
2-5
เอาฉลากคืนนะครับ
หมดเวลา
เดี๋ยว
ลงสนาม
ใครได้เลขสามคือ ตกรอบนะครับ หนึ่งคือเป็นที่หนึ่งสายสองคือเป็นที่สอง นะเอาง่ายๆอย่างนี้นะครับ
การบินได้แต้ม
จิรพัฒน์ลำดับหนึ่งจับอะไรนะครับ
ทีม
นาคราชครับ ลำดับสอง แม่แตงครับ หนึ่งกับสองเข้ารอบนะครับสามตกรอบ
เปลี่ยนแดน
3-5
<laughs> ตกลงนาคราชเป็นที่หนึ่งสายนะครับ จิรพัฒน์เป็นที่สองแม่แตงตกรอบ
ดีครับน้องจอยได้แต้ม
ขอเสียใจด้วยแม่แตง
ไม่ผมบ้านผมอยู่สารพีดิ
6-3
แวะมาเห็นเขาแข่งกันพรุ่งนี้ก็มาเดี๋ยวก็มา
การบินเอเชียได้แต้ม
เอาครับผมคู่นี้ครับถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจทีเดียวครับ มีผู้เล่นอดีตทีมชาติไทยครับหมายเลข4นะครับเสื้อสีน้ำเงินนี่ครับเกงสีดำนะครับ
6-4
ในตำแหน่งแบ็คนะครับ
การบินเอเชียได้แต้ม
สุรัตน์ ณเชียงใหม่นะครับหรือว่าพี่ปานนั่นเองครับ แล้วก็ตำแหน่งตัวทำครับเป็นทางด้านหมายเลข2นะครับวินัยเดียมแก้วนะครับเดินทางมาจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับชัยนาทอุทัยธานีนะต้องบอกกันครับสำหรับวินัยเดียมแก้วครับนี่ครับสุรัตน์ณเชียงใหม่ครับเปิดหัวจังหวะแรกครับให้ตัวโชว์ครับพี่ดี้ครับโชว์ขึ้นไปครับเป็นคะแนนของทีมสมาคมการบินเอเชีย
การบินเอเชียได้แต้ม
เป็นการแข่งขันในเซตแรกครับเซตละ15แต้มเท่านั้นเลยครับคู่นี้ครับสำหรับตะกร้อสันทราย
ต่อไปได้แต้ม
คัพประจำปี2563นะครับแข่งขันที่เทศบาลสันทรายหลวงครับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
6 เท่า
คะแนนเสมอกันที่6-6ครับสุรัตน์ณเชียงใหม่นะครับหรือว่าพี่ปานนั่นเองครับเสือไปยังเปิดนะครับฝั่งนู้นครับสารายุทธเตียงชัยภูมิครับอดีตผู้เล่นตัว ลีกนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
การบินเอเชียได้แต้ม
หมายเลข6นะครับสราวุธเตียงชัยภูมิครับตัวทำเสื้อสีแดงหมายเลข6ฝั่งนู้นนะครับหมายในนามทีมน้องจอยหรือว่าแสวงชัยนั่นเองครับ แล้วก็มีตัวเสริมครับเป็นทางด้านพี่แดงครับแดงมอเตอร์ครับวีรพลใจตานะครับ แล้วก็ตัวชงเป็นพี่เลนะ สำหรับตัวชงทั้งสองฝั่งนี้ผมไม่รู้จักประวัตินะครับต้องขออภัยครับผู้ตัดสินครับพอพระครับภควัฒน์สุวรรณทาครับคะแนนอยู่ที่7-6ครับสุรัตน์ณเชียงใหม่ครับเสิร์ฟไปแทงเปิดนะครับวีรพลใจตาครับเปิดให้กับพี่เลชงขึ้นมาจังหวะนี้สลายุทธเตียงชัยภูมิครับ
น้องจอยได้แต้ม
ขึ้นทำครับต้องบอกว่าเป็นการวัดกันครับของตัวทำ ในรุ่น 40 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่จำกัดเกรดนะครับคู่หน้านะครับอายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับบังคับให้อายุ 40 ปีขึ้นไปส่วนตัวเสิร์ฟนะครับต้องอายุ 50 ปีขึ้นไปครับ
7 เท่า
คะแนนเสมอกันที่7-7ครับสุรัตน์ณเชียงใหม่ครับ จะเสิร์ฟในจังหวะนี้ครับอดีตผู้เล่นทีมชาติไทยครับเสิร์ฟไปอุ่นสลายุทธเตียงชัยภูมิยังเปิดหัวนะครับลูกนี้ลูกทำมาติดบล็อกออกไปทันหรือเปล่าครับไม่ทันแล้วครับ
จอยได้แต้ม
เป็นแต้มครับของทีมน้องจอยแสวงชัยครับได้คะแนนครับ
8-7
คะแนนเสมอกันที่ ขอไปครับนำอยู่ที่8-7ครับพี่แดงมอเตอร์ครับวีรพลใจตาเสิร์ฟลูกนี้โอ้โห
ดีครับน้องจอยได้แต้ม
หายเลยครับแม่สุรัตน์เชียงใหม่ได้แค่ยืนมองครับลูกนี้ครับ โอ้โหจังหวะของพี่ปานี่คือเหมือนกับ มาหลังสุดแล้วนะตามไม่ทันแล้วนะครับ
9-7
คะแนนอยู่ที่9-7นะครับ วีรพลใจตาครับเสิร์ฟมายังเปิดนะครับวินัยเดียมแก้วครับขึ้นมาจังหวะชงขึ้นมาของ ลูกนี้พยายามแต่หยอดครับ
เสียครับหน้าขวาเลี้ยงครับ
เอ้า ยังไงครับลูกนี้ผู้ตัดสินตัดให้เป็นลูก over block นะครับ
ยังบินได้แต้ม
จังหวะล้นมาครับในจังหวะการบล็อกนะครับสำหรับสรายุทธเตียงชัยภูมินะครับ
นิดเดียวครับพี่ตั้มนี่นิดเดียว
โอ้โหนี่เป็นต้องบอกว่าเป็นดาวดังในอดีตนะครับสำหรับสรายุทธเตียงชัยภูมินะครับตัวทำของทีมเสื้อสีแดงนะครับแสวงน้องชัยน้องจอยแสวงชัยครับเอาละครับเสิร์ฟมายังเปิดหัวนะครับวินัยเดียมแก้วครับหรือว่าพี่โอชัยนาทครับลูกนี้ขึ้นฟาดครับ
9-8 บล็อกดีครับน้องจอยได้แต้ม
โอ้โดนบล็อกครับสรายุทธเตียงชัยภูมิครับบล็อกได้แต้มครับ
9 เท่า
คะแนนเสมอกันที่9-9ครับสุรัตน์ณเชียงใหม่ครับจะมาเสิร์ฟของพี่ปานครับเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหวีรพลใจตาครับหลุดเลยครับ
เชียร์ได้แต้ม
แม่มีเสียงขู่ไปด้วยครับงูจงอางครับลูกนี้ครับนี่ครับ ความสะใจครับนี่เป็นอดีตผู้เล่นทีมชาติไทยครับยัง คงไว้ลายความเก่านะครับในลูกเสิร์ฟได้ดีครับแม่ ได้แต้มครับลูกนี้ครับ
19
คะแนนอยู่ที่10-9ครับลูกเสิร์ฟของพี่ปานครับสุรัตน์ณเชียงใหม่ เสิร์ฟลูกนี้ไปแล้วก็ไปติดเนตครับโอ้เสียดายเลยครับโอ้โห นี่ครับน่าเสียดายครับพี่ปานครับสุรัตน์ณเชียงใหม่ครับ บอกว่าจังหวะอย่างนี้ครับ โอ้ไปเสิร์ฟไปติดเน็ตครับ สำหรับในอดีตครับผู้เล่นของจังหวัดเชียงใหม่ก็ติดทีมชาติไทยหลายๆคนครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โจ้ครับสมศักดิ์ดวงเมืองด้วยนะครับ
ราชการได้แต้ม
และคนนี้นะครับ สุรัตน์เชียงใหม่รวมถึงพี่อุทิศอุทาด้วยนะครับเอาแล้วครับลูกนี้โอ้โหสลายุทธเตียงชัยภูมิครับโดนเกี่ยวได้ครับลูกทำของวินัยเดียมแก้วครับ
อินโดนีเซียได้แต้ม
9-4
จังหวะขึ้นฟาดครับของพี่โอชัยนาทครับได้แต้มครับ เอาแล้วครับ สถานการณ์ครับต้องขอเวลานอกครับทางด้านทีมน้องจอยแสวงชัยครับ
เซตหลังครับน้องจอยเวลานอก
ส่วนทางด้านนี้ครับ ยังแต้มยังสูสีกันอยู่ครับในเซตแรกครับมีทางด้านพี่ปืนนะครับหรือว่า พี่แมวปาดินนะ พี่แมวปาดินดีกว่าครับ เป็นทีมงานสตาฟนะครับ
ราชการได้แต้มเปลี่ยนหนึ่งครับ
หมดเวลาครับสองทีมต้องลงสนาม
5-10
11-10
การดีได้แต้ม
ขอโทษครับโทษครับ
เชิญนะครับ
ขออนุญาตครับ10-11
มุมกาแฟนะครับ
คะแนนอยู่ที่ 10-11 นะครับ
มุมกาแฟนะครับ ปกติในห้างขาย120ครับวันนี้เรามาขาย
ครับ ก็ของเราเลย
40 บาทนะครับ
นะครับลูกเสิร์ฟมาครับสุรัตน์เปิดให้กับจังหวะนี้
กาแฟครับกาแฟ
วินัยเดียมแก้ว
การ
150 กรัม
ครับ
อินโดนีเซียได้แต้ม
นะครับ
ขึ้นทำไม่พลาดครับลูกนี้ครับได้คะแนนครับสำหรับ
ในห้างนี่ 120นะครับแต่เรามาขาย
สมาคมการบินไทยเอเชีย
45 กรัมนะครับราคา10 บาทครับมีของเล่นนะครับเยอะแยะ
การดีได้แต้ม
10-12
10-12 คะแนนครับวีรพลใจตาครับหรือว่าพี่แดงมอเตอร์ครับเสิร์ฟจี้มาใส่สุรัตน์ณเชียงใหม่ครับเปิดให้จังหวะแรกลูกนี้ครับโอ้
มีร่มนะครับร่ม สี UV
แดงอินโดนีเซียได้แต้ม
ย ไม่พลาดครับ การบินเอเชียครับได้คะแนนครับวินัยเดียมแก้วครับโอ้โหชัยนาทนั่นเองครับขึ้นทำลูกนี้
โอเค
การแข่งขันตะกร้อสันทรายครับประจำปี2563มีอยู่2รุ่นด้วยกันนะครับ อีก1รุ่นครับจะเป็นรุ่นอายุแบ็ค40ขึ้นไปนะครับอายุ40ปีขึ้นไปแล้วก็คู่หน้า
13-5
โอเพ่นเลยก็เหมือนกันเลยโอ้ยลูกนี้ครับสลายุทธเตียงชัยภูมิครับบล็อกได้ครับเอาละครับ วัดกันเลยนะครับตัวทำของทั้งสองทีมครับใครจะแน่กว่ากันเลยครับฝั่งนี้ครับมาจากชัยนาทครับพี่โอครับหมายเลข2ครับ วินัยเดียมแก้วครับส่งฝั่งนู้นครับจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ สลายุทธเตียงชัยภูมิครับ
13-11
เป็นตัวทำอดีตตัวจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับลูกเสิร์ฟของพี่ปานครับสุรัตน์นะเชียงใหม่ครับยังเปิดนะครับพี่แดงมอเตอร์ขึ้นมาจังหวะนี้ลูกทำของสลายุทธครับเรียบร้อยครับ
น้องจอยได้แต้ม
โอ้หลังสุดเลยนะครับบล็อกไม่อยู่นะครับขึ้นฟาดได้สูงทีเดียวครับ
เกม 14-6 จอยดีได้แต้ม 15-12สยามครับ
13-12
13-12 คะแนนครับ
ได้
สุรัตน์ณเชียงใหม่ครับ
2-0 เซต
เสิร์ฟ
ยับเลยครับ
ตัดไปครับยังเปิดได้ครับเอาละครับพี่เลชงขึ้นมาจังหวะนี้สารายุทธเตียงชัยภูมิครับไม่พลาดครับหมายเลข6ครับตัวทำของทางด้านทีมน้องจอยแสวงชัยครับ
จังหวะได้แต้ม 13 เท่า
13-13 คะแนนครับใครจะขึ้นแท่นครับโอ้โหสูสีกันจริงๆครับ15 แต้มเท่านั้นครับในแต่ละเซตเสิร์ฟจี้ไปใส่ตัวชงครับพี่ปานครับจังหวะนี้ขึ้นมาสรายุทธเตียงชัยภูมิโอ้โห
การบินเอเชียได้แต้ม
ลูกนี้ยังไงครับติดเน็ตหรือว่ายังไงครับหรือว่าติดบล็อกครับ โอ้น่าจะติดตาข่ายครับ จังหวะขึ้นทำของผู้เล่นทีมน้องจอยแสวงชัยครับสรายุทธเตียงชัยภูมิเป็นคะแนนขึ้นแท่นนะครับของทางด้านทีม สมาคมการบินเอเชียครับ
ทีมน้องจอยอีกแต้มเดียวเกม
อีกแต้มเดียวจะเกมครับ
13-14
13-14 คะแนนครับวีรพลใจตาครับลูกเสิร์ฟของพี่แดงมอเตอร์ครับหลังสุดครับพี่ปานเปิดให้กับตัวชงขึ้นมาจังหวะนี้วินัยเดียมแก้วครับโอ้ได้แต้มเฉยเลยครับ
การบินเอเชียได้แต้มครับ 15-13 เกมครับ
แล้วก็จบการแข่งขันในเซตแรกครับเบียดกันจริงๆครับ15-13 แต้มครับ
สองทีมส่งบอลครับ
ชัยชนะในเซตที่1ครับตกเป็นของทางด้านสมาคมการบินเอเชียครับขึ้นนำไปก่อนครับ1-0
ผลการแข่งขันในเซตที่ 1 การบินเอเชียชนะทีมน้องจอย
เซตนะครับ
15-13 นักกีฬาพักครับ
เอาละครับก็ต้องมาดูครับว่าในเซตที่2จะเป็นอย่างไรครับผลการแข่งขันครับ ของคู่นี้ครับ
หมดเวลาครับ
เดี๋ยว
สองทีมยืนสลังครับ
ตอนนี้ฉลาดครับ
เอาครับผมเรามาชมเกมการแข่งขันในเซตที่ 2นะครับ15
ต่อไปเป็นการแข่งขันในคู่ที่ 2
แต้มเหมือนเดิมครับ
ทีมห้องสนามครับ
ภควัฒน์สุขทาครับผู้ตัดสินในแบบนี้นะครับให้สัญญาณในการเล่นแล้วนะครับทีมที่จะได้เป็นฝ่ายส่งก่อนเป็นทีมน้องจอยแสวงชัยครับ วีรพลใจตาครับหรือว่าพี่แดงมอเตอร์ครับในตำแหน่งเสิร์ฟนะครับ
การบินพร้อม 0-0
โอ้วันนี้ต้องมาวัดกับอดีต ทีมชาติไทยนะครับอย่างพี่ปานสุรัตน์ณเชียงใหม่ครับ
อย่าลืมนะครับมุมกาแฟนะครับมีของมากมาย
เสิร์ฟลูกแรกติดตะข่ายครับเป็นคะแนนขึ้นนำครับของทีมสมาคมการบินเอเชียครับ
45 กรัมนะครับซองละ10 บาทนะครับ10 บาทเร็วๆนะครับ
0-1
0-1ครับ
เหลืออีกประมาณ100ซองครับเร็ว
พีรพลใจตาเสิร์ฟไปครับสุรัตน์ณเชียงใหม่เปิดให้กับทางด้านตัวชงขึ้นมาแล้วลูกนี้ยังเกี่ยวได้แล้วทันไหมลูกนี้จังหวะจะเล่นในช็อตที่3ครับไม่ผ่านนะครับ
ล่มนะครับล่ม
โอ้สรายุเตียงชัยภูมิครับหมายเลข6ครับเสียดายเลยครับ
40 บาทครับ
เป็นคะแนนของทางด้านสมาคมการบินเอเชียครับ
กระเป๋า 10 บาทนะครับ ที่รองแก้วนี่ก็
1-0
ชุด
0-2
คะแนนอยู่ที่ 0-2 ครับวีรพลใจตาเสิร์ฟจี้ไปใส่สุรัตน์ณเชียงใหม่เปิดจังหวะแรกให้กับ
20ที่รองจานนี่ 20เหมือนกันหมดครับ มีตุ๊กตาใหญ่ครับหมี
โอ้โหลูกนี้ครับ
การบินเอเชียได้แต้ม
วินัยเนียมแก้วครับหรือว่าวิโอใช้ได้ครับไม่พลาดครับ
ชุดเลโก้ครับโอ้โห 40 นะครับเชิญมาชมได้นะครับ
เหนียวไปที่3-0แล้วนะครับแต้มของทางด้านสมาคมการบินเอเชียครับ
เงินเข้ากองทุนให้น้องแอดเรานะครับ นักกีฬาตะกร้อเรานะครับช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับกาแฟเหลือเยอะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
1 เท่า
ซื้อในห้างไม่แพงนะครับ
สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับก็รายได้ส่วนหนึ่งครับมอบให้เป็นการกุศลนะครับให้กับ ทางด้านครอบครัวของพี่แอดนะ
ครับ
ซึ่งถือว่าพี่แอดก็เป็น
การบินเอเชียได้แต้ม
แฟนคลับตะกร้อแล้วก็เป็น นักกีฬา ตะกร้อนะครับที่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้วก็ได้
สนามที่ 2 นะครับ
เสียชีวิตครับเมื่อ
คู่ต่อไปนั่นก็
ช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่ครับพี่แอดนะครับ
สันทรายเอนะครับเจอนภิษสมหวังนะครับ
4-0
คะแนนอยู่ที่ 4-0 นะครับ
เตรียมตัวได้นะครับ
ลูกเสิร์ฟของพี่ปานครับสุรัตน์ณเชียงใหม่ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหตัดหยอดมาหน้าซ้ายครับโอ้ทำได้สวยงามครับนี่ครับ
การบินเอเชียได้แต้ม
<laughs> ความเก่าเกมของทางด้านอดีตผู้เล่นทีมชาติไทยครับยังอยู่ครับสุรัตน์ณเชียงใหม่ครับ
วีรวัฒน์เอได้แต้ม
โอ้นี่ถ้าจำไม่ผิดอายุ พี่ปานน่าจะ60
5-0
อัพแล้วนะ คะแนนอยู่ที่5-0ครับ สุรัตน์เชียงใหม่เสิร์ฟจี้มาใส่สรายุทธเตียงชัยภูมิเปิดหัวจังหวะแรกครับลูกชงลูกนี้ครับขึ้นฟ้าเต็มๆเลยครับได้แต้มตีไข่แตกครับน้องจอยแสวงชัยครับ
น้องจอยได้แต้ม
ลูกชงของทางด้านพี่เลนะครับ หมายเลข2ครับ
1-5
คะแนนอยู่ที่1-5ครับ
ได้แต้ม
วีรพลใจตาครับเหลือพี่แดงวอเตอร์เสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับลูกนี้ขึ้นมาหน้าเน็ตและลูกทำของพี่ไดเดียมแก้วครับ
การบินเอเชียได้แต้ม
โอ้โหพี่โอชัยนาทครับไม่พลาดเหมือนกันครับ ใส่หนักเช่นเดียวกันครับหมายเลข2ครับเสื้อสีน้ำเงินครับสมาคมการบินเอเชีย
1-6
1-6แต้มครับ ลูกเสิร์ฟของพี่แดงมอเตอร์ครับวีรพลใจตาหยอดไปใส่พี่ดี้ครับตัวชงครับขึ้นมาแล้วลูกนี้โอ้โห
การบินเอเชียได้แต้ม
ได้คะแนนครับการบินเอเชียครับ พลาดยากเหลือเกินครับลูกทำของพี่โอชัยนาทครับได้แต้มครับ เซตแรกนี้ก็เก็บชัยมาได้ก่อนแล้วนะสีน้ำเงินนะถ้าเซตนี้ เก็บชัยได้อีก ก็จะปิดแมตช์ไปเลยครับ1-7ครับลูกเสิร์ฟของพี่แดงครับวีรพลใจตาจี้ไปใส่พี่ดีอีกแล้วครับลูกนี้จังหวะนี้หวานๆเลยครับ
การบินเอเชียได้แต้ม
โอ้ทำได้เน็ตครับหายห่วงครับห้าห่วงทนหายห่วงครับ
เส้นหลังครับ
วินัยเนียมแก้วครับ
น้องจอยเวลานอก
เป็นคะแนนครับของทางด้านทีมสมาคมการบินเอเชียครับตอนนี้ ต้องขอเวลานอกนะครับน้องจอยแสวงชัยครับ เสื้อสีแดงครับ
อีพอ อีได้แต้ม4-7ครับ
พี่ยาแดงสุพรรณวัชชีครับปามี่ครับผมขอบคุณมากครับพี่ยาครับพี่ยาแดงสุพรรณครับ
หมดเวลาครับ อย่างดีมีข้างหลัง
ครับสวัสดีครับ เอาละครับครับ อ๋อ
ครับได้แต้ม
มานี่เลย
ลงสนามครับ
คนนี้ชื่ออะไรเบอร์สี่ เบอร์สี่ชื่ออะไรชื่อเล่นชื่อแจ็ค แดด แจ็คแจ็ค สะกดยังไงนะ
8-1
5 เท่า
อ๋อแดดแดดแดดอ๋อแดดโนวาแดดนะ เอาละครับลูกนี้ครับ
การบินเอเชียได้แต้ม
ลงไปใหม่ครับเจอพี่ปานหยอดเลยครับสุรัตน์เชียงใหม่ครับ หยอดแล้วหายไปเลยครับ ตัวชงลงใหม่ครับชื่อว่าแดดนะครับโนวาแดดนะ <laughs> น่าจะเป็นยี่ห้อรถมอเตอร์ไซค์ครับ
9-1
6-5
9-1 แต้มครับลูกเสิร์ฟของพี่ปานครับสุรัตน์เชียงใหม่เสิร์ฟมาหลังสุดว่าไงออกครับลูกนี้
ลูกออกครับ น้องจอยได้แต้ม
เจ็ดคะแนนของทีมน้องจอยแสวงชัยครับ ก็ต้องลุ้นในจังหวะการเสิร์ฟแล้วครับน้องจอยแสวงชัยครับแล้วก็ในเกมรับนะครับ จะมีโอกาสได้แต้มหรือไม่ครับ
9-2
9-2 คะแนนครับพี่ปานครับสุรัตน์เชียงใหม่ครับ
6 เท่า
เสิร์ฟมาลูกนี้ติดเน็ตนะครับ
น้องจอยได้แต้ม
เป็นคะแนนของทีมน้องจอยแสวงชัยครับ
1ได้แต้ม
3-9
3-9ครับ
6
วีรพลใจตาครับเสิร์ฟจี้ไปครับสุรัตน์เชียงใหม่ยังเปิดได้ครับวินัยเดียวแก้วชงเองกินเองลูกนี้เรียบร้อยครับ
การบินเอเชียได้แต้ม
ยังฟิตนะครับคู่หน้าอายุ40ปีนะครับ ทั้งตัวชงตัวฟาดนะครับอายุ40ปีขึ้นไปนะครับส่วนตัวเสิร์ฟนะครับต้องอายุ50ปีขึ้นไปครับในเหลี่ยมนี้นะครับ คะแนนอยู่ที่3-10นะครับเสิร์ฟไปครับยังเปิดได้ครับชงขึ้นมาด้านเน็ตและจังหวะขึ้นทำครับ
สวัสดีครับ
เป็นแต้มนะครับของทางด้านทีม
น้องจอยได้แต้ม
น้องจอยแสวงชัยครับจังหวะบล็อกแล้ว ได้นะครับสรายุทธเตียงชัยภูมิ
4-10
4-10ครับ พี่แดงมอเตอร์ครับวีรพลใจตาครับเสิร์ฟจี้ไปใส่ตัวโชว์เลยครับลูกนี้จับขึ้นมาแล้วก็ลูกทำลูกนี้ติดบล็อกออกไปทันหรือไม่ยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้วครับ
การบินเอเชียได้แต้ม
โอ้ เป็นคะแนนครับของทางด้านทีม สมาคมการบินเอเชียครับ ในการแข่งขันในเซตที่2แล้วนะครับเซตแรกเสื้อสีน้ำเงินครับชนะไปได้ก่อนเลยครับขึ้นนำไปอยู่1-0นะครับ
11-4
11-4 แต้มครับ สุรัตน์ณเชียงใหม่ครับพี่ปานะครับเสิร์ฟจี้มาใส่หัวของสรายุทธเตียงชัยภูมิครับพี่แดงมอเตอร์ไม่ทันแล้ว เรียบร้อยดีครับวีรพลใจตาบอกหัวเราะเลยครับ
การบินเอเชียได้แต้ม
9-7
ไม่น่าจะรอดครับดูทรงแล้วครับไม่น่าจะรอดครับน่าจะเสร็จสมาคมการบินเอเชียครับพี่ปานสุรัตน์ณเชียงใหม่บอกว่าชี้ให้เอาแมลงออกจากสนามเลยครับเดี๋ยวไปเหยียบครับ
12-4
12-4 แต้มครับ
9-8
เอาละครับลูกเสิร์ฟของสุรัตน์เชียงใหม่หยอดมาลูกนี้ยังเก็บไว้ได้ครับสุรัตน์เปิดจังหวะแรกให้กับวินี่ขึ้นมาแล้วลูกทำลูกนี้วินัยเดียมแก้วครับ
การบินเอเชียได้แต้ม
ไม่พลาดครับ คะแนนหนีออกไปเรื่อยๆครับในเซตที่2ครับสมาคมการบินเอเชีย
13-4
13-4 แต้มครับสุรัตน์เชียงใหม่ครับ
9 เท่า
ลูกนี้ครับโอ้โหสะใจเลยครับเสิร์ฟหายครับ
การบินเอเชียได้แต้ม
เสิร์ฟเป็นแต้มเลยครับ
ได้แต้ม
ลำบากแล้วครับ ทางด้านทีมน้องจอยแสวงชัยครับ
น้องจอยแต้มในเกมครับ
ไม่รู้จะไปลงฝั่งไหนครับ
4-14
อีกแต้มเดียวจะเกมครับ4-14ครับพลิกเน็ตไปครับอ้าวได้แต้มครับ โอ
น้องจอย้ได้แต้ม
ยชูมือสะใจสักหน่อยครับแดงมอเตอร์ครับวีรพลใจตา
5-14
5-14ครับ ฝั่งนู้นอีกแต้มเดียวจะเกมครับเอาละครับลูกนี้พี่ปานชงขึ้นมาแล้วก็พี่โอครับเรียบร้อยครับปิดฉากเลยครับ
เรียบร้อยครับ
ชัยชนะตกเป็นของทางด้านสมาคมการบินเอเชียครับ
15-5เกมครับ สรุปผลการแข่งขันคือ
2-0 เซตนะครับเสื้อสีน้ำเงินครับเอาชนะ
การบินเอเชียชนะน้องจอย2-0เซตครับสำหรับเลยครับ
น้องจอยแสวงชัยไป2-0เซตครับก็ดีครับเดินนำหน้ามาครับ วินัยเดียมแก้วครับหรือว่าพี่โอชัยนาทนะครับ ฝั่งนี้ก็สรายุทธเตียงชัยภูมิครับแล้วก็คนที่2ครับฝั่งนู้นครับเป็นพี่ปานครับสุรัตน์เชียงใหม่ครับอดีตผู้เล่นทีมชาติไทยครับ แล้วก็ฝั่งนี้พี่แดงมอเตอร์ครับ พีรพลใจตาครับส่วนผู้ตัดสินเลยแบบนี้ครับภควัฒน์สุกันธานะครับ
ลูกออก สีพัดได้แต้ม เสียครับ
โอ้ผมมาตั้งนานแล้วพี่เห็นผมแล้วดิผมยังทักเลยเมื่อกี้ยังทักไม่ใช่เหรอพอมาตอนเช้า
9-12
อุ้ย พี่ไปไกลที่ไหน
ได้แต้ม